ขอความเมตตาพระอาจารย์อธิบายเรื่องผู้เลี้ยงผู้รักษาว่ามีความสำคัญและเกี่ยวข้องอย่างไรกับตัวเราคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคุณโยม คือ คนที่ทำความดีแต่ละคนเนี่ย จะมีเทวดาลงรักษานะ เพราะว่าเทวดาพอไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าปั๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกเอ๊ะทำไมเรามาเกิดเป็น อย่างนี้ แล้วเขาไปดูก็จะพบว่าอ๋อเป็นเพราะได้สร้างบุญอย่างนั้นอย่างนั้นมา งั้นเทวดานางฟ้าเขาจะเห็นค่าของบุญ เพราะทำให้เขาเองมีความสุขไง ตัวเทวดานางฟ้าเองเป็นสภาพกายละเอียดเนี่ยจะทำความดีด้วยตัวเองมันได้ไม่ค่อยเต็มที่นะ วิธีการจะได้บุญเพิ่มขึ้นก็คือว่าเขาจะดูว่าคนบนโลกเนี่ย ใครเป็นคนดี ตั้งใจทำบุญทำกุศล เขาจะลงไปรักษา เพื่อที่ว่าเขาจะได้บุญด้วยในฐานะผู้สนับสนุน งั้นเราสังเกตเถอะว่าตัวเราแต่เด็กมาเนี่ยนะ แต่หลายครั้งเราเองน่าจะไม่รอดมาแล้วนะเนี่ย น่าจะเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว เกิดเรื่องเกิดราวไปตั้งเยอะ แต่มันหวุดหวิดรอดมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ จริงๆมันไม่ใช่บังเอิญหรอก เป็นเพราะว่าเทวดาที่ลงดูแลรักษาเราเขาช่วยไว้นั่นเอง งั้นเราเองทำอะไรอย่าไปทำอะไรไม่ดีนะ อย่าไปคิดว่าไม่มีใครเห็น เทวดาเขาเห็นอยู่นะ เดี๋ยวเขาบอกว่าโอ้โหอุตส่าห์รักษาแทบตายมาทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย เขาเมินเลย เราจะแย่ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตั้งใจทำความดีให้เต็มที่ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลมาให้กับผู้ที่เขาอุตส่าห์มาดูแลรักษาเราด้วย เจริญพร